สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันวันที่ 3 พฤศจิกา 2567 ครับ มื้อนี้ ได้เวลาลง เกี่ยวข้าว อีกนาหนึ่งแล้วครับ นาประมาณ 2 ไร่กว่าๆครับ ข้าว กข 15ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 2 โมงกว่า ใส่รถน้อยครับรอบนี้ เพราะว่านาบ่หลาย นี่ห่วงหนึ่ง นี่เมื่อคืนรถใหญ่เกี่ยวครับ นานี่ รถใหญ่เกี่ยวเมื่อคืน ก็ถามอยู่ว่าสิเกี่ยวต่อกันเลยบ่ครับว่า มันค่ำครับ ประมาณทุ่มกว่าครับ เขาโทรมาถาม อันนี้ก็คนละ 2-3 ไร่คือกันครับ นาญาติพี่น้องกัน แบ่งกันออกครับ แล้วกันหาเก็บข้าวแดงออกครับพี่น้องนี่ ข้าวแดงข้าวปนเก็บออก ก็ได้ประมาณหลายเติบอยู่ คันเบิดนาก็หลายอยู่ครับ เนื่องจากว่าสิเอาไว้เอาแนวก็เลย ต้องเคลียร์ๆออกจักหน่อยครับ เพราะว่าพันธุ์ข้าวบ่มีทุนซื้อครับ แพง นาประมาณ คันแม่นประมาณ 20 กว่าไร่ก็ ถุงละ 700 ก็คูณเบิ่งครับ มันตกไปเกือบหลายหมื่นอยู่เด้อครับ เป็นหมื่นอยู่เด้อครับ ต้องค่อยๆคัดออกจั่งซี้ครับ เท่าที่เฮ็ดได้ล่ะครับ เพราะว่าเม็ดแดงมันเริ่มหลายแฮง แต่ละปี แต่ละปีมันเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้น ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 20 ปุ๋ยครับ 20-30 ปุ๋ยก็น่าจะเพียงพออยู่ครับ เฉลี่ยก็ไร่ละถุงครับ ไร่ละประมาณเกือบถุง ถุงหนึ่งของ ถุงปุ๋ยเฮานี่เนาะครับ ก็หว่านได้ไร่กว่าๆอยู่ครับ เพราะว่ามันประมาณ 30 กิโล ถ้าเป็นของกรมการข้าวที่ไปซื้อมันก็ถุงละ 25 โล มันก็สิได้ประมาณไร่หนึ่งพอดีครับ ใส่แบบพอดีพอดี แบบบ่หนาแฮง ติดบ่ครับ ติดให้จั่งใด ส่วนมากมันจะแค้นล่ะครับ เพราะว่ารถน้อยมันกินคำใหญ่บ่ได้ อีกอย่างข้าวก็อยากหนาแหน่อยู่ นานี่บ่ได้ไถฮุดเด้อครับพี่น้อง แค้นอีหลี แค้น เฟืองมันหนาแรง ปั่นรอบหนึ่งแล้วก็มาปั่นรอบสองก็หว่านตมเลยครับ มาเข้าแล้วก็หว่าน เพราะว่ามันระบายน้ำออกบ่ได้ บ่ได้หว่านแห้งนำเขานานี่ หว่านตม เสียมันหยังอีกน้อ แค้นบ่ เครื่องติดบ่ เตือนเซ็นเซอร์ เหมือนประมาณข้าวเต็มอะ <laughs> เขาก็ล้มนี่ครับนี่ มันสูงแฮง ล้มเปลง ประมาณ 2 ไร่นิดๆครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ 40 ปุ๋ยได้อยู่ครับ 30-40 ปุ๋ยพออยู่ดอกครับ พอเขาพันธุ์เอาไว้เอาพันธุ์อยู่ ลุยต่อแล้ว วันนี้ก็มีแผนกเก็บข้างคันแทก็สองคนครับ เกี่ยวได้หลายนาแล้วครับ บ่ได้ไปถ่ายเบิ่งดอกครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามันบ่ได้อยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ หน้าโตจำไว้12ไร่นะครับก็ได้ ประมาณ5ตัน5ตันเกือบ6ตันอยู่ครับ ปีนี้ข้าวกข15ออกซุคนครับหมายถึงว่า ได้ปริมาณครับ บ่แพ้กันเลยครับปีนี้ บางคนนา2-3ไร่ก็ได้ เฉลี่ยแล้วประมาณ800-900โลครับประมาณนี้ครับ700โลนะประมาณนี้ครับ700โลถึง900โลครับต่อไร่ ถือว่าผ่านครับปีนี้ข้าวออกแฮงปีนี้ เบิ่งตัวนี้เลยครับ2ไร่สิได้พอตันบ่นี่ เพราะว่าคนอื่นเขาได้กันเบิดทุกคนครับนาน้อยแต่ได้ข้าวหลาย แค้นอีกแล้วครับพี่น้อง ข้าวมัน หนาแรงแล้วมันก็ต้องเคลียร์มันล้มแล้วเกี่ยวต่ำมันก็เลยต้องแค้นครับ เกี่ยวไวบ่ได้ครับ คำใหญ่บ่ได้ว่าง่าย ข้าวมันนอน บัดนี้ต้องเกี่ยว ตักเลิก เฟืองก็เหนียวแหน่ครับช่วงเช้า โอ้ ข้างกันแท้มันตัดขาด บ่ได้เอาของมาดันขึ้นครับ ย่างเก็บโยนใส่เอา นายายข้างๆ ก็ถามว่ารถมายามใดก็บอกแหน่เด้อ เดี๋ยวสิได้โทรไปบอกเพิ่นครับ เนี่ย นานี่ครับ นาน้อยเพิ่น เอิ้นแต่นาน้อย นาน้อย เพราะมันบ่หลาย นาน้อย นาน้อย อันนี้คือกัน ก็ประมาณ 2 ไร่นิดๆ มั้งครับเนี่ย 2 ไร่กับ 3 ไร่ ล้มระเนระนาดคือกันล่ะครับเนี่ย โอ้ย ปีไปทั่วทีปทั่วแดน ถ้ามันเป็นสมัยเกี่ยวมือก็เป็นอาทิตย์ไปแล้วครับนี่ จั่งสิแล้วนี่ ก็คนสองสามคนนี่ ปุ้นงานไต่แฮ่งล้มคัก สานกันไปทั่วทีปทั่วแดน ของเพิ่นอยากสูงแหน่ครับ สูงอีหลีของเพิ่น ตัวนี้สูงก็จริงอยู่แต่ครับ บ่ค่อยล้ม ล้มเป็นบางจุด เนี่ยยังสั้นยังตั้งดีอยู่ครับ เบิ่งดอกอิหยังดอกครับ ดอกหญ้าธรรมชาติ ที่อยู่ในงานนาครับ สวยงาม ฮะ โอ้ ข้าวหนาแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปคุยเรื่องรถขนกันครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ข้าวมันล้มตัดแล้วฮวงกะป่งอยู่นำขี้ดินหลายอยู่ครับ ต้องนำเก็บ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เวลาตัดแล้วมันก็บ่ได้เข้าไปหม่องมันกวักพอดีครับ มันนอนแฮง มันล้มหลาย ต้องนำหาเก็บ โอ้ นักล่าหนู นักล่าหนูมาแล้ว นักล่าหนูมาแล้ว ไปนำเจ้าของอย่างดีเลยครับนะ เขาหาเห็ดหาปลา ตกเบ็ดก็ไปนำ เหมือนบางแก้วเลย เหมือนพันธุ์บางแก้วเลย กำลังไปตามรถขนอยู่ครับ เอาคุไปใส่ฮวงข้าวแดงก่อน โอ้ เดี๋ยวเอาคุเก็บฮวงข้าวเหี่ยดีกว่าครับ เอาไปใส่งานไต้ เกี่ยวงานนี้แล้วก็สิหาเก็บฮวงข้าวแล้วครับบัดนี้ อันนี้ก็เอาเสียไว้เป็นข้าวพันธุ์นะครับ ก็เลยเกี่ยวนาสุดท้าย ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดเข้ามาเบิ่ง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เหลืออีกน้อยๆ พี่น้อง ประมาณสามรอบ